วันนี้มาดูเป็ดของเพื่อนบ้านนะครับ นะครับ เป็ดไข่ครับ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ นะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติชาติจริงๆนะครับเขา นะครับ อันนี้ก็คอกนะครับ คอกแบบธรรมชาตินะครับ มีทั้งเป็ดไก่เป็ดเทศ เป็ดไข่นะครับ ไก่ก็มีขังไว้นะครับ ให้มันกินหัวอาหารก็จะได้โตเร็วๆ เลี้ยงแบบ ตามมีตามเกิดนะครับ ตามงบประมาณ ตามพอเพียงของตัวเองนะครับ หน้าบ้านใครอีกแบบไหนก็แบบนั้นแหละครับ นี่ไก่ไซร่อน นี่ครับ ส่วนนี้ก็พี่เขาบอกว่าเอาสลายไปไว้กับสระ ของเขานะครับ เพราะว่า มีโจรขโมย <laughs> ขโมยปลา <laughs> ขโมยปลาในสระนะครับ โจรก็พอโจรอยู่แหละเขาก็ เลี้ยงเขาก็เก็บ เขาเลี้ยงเขาต้องการเหมือนกันนั่นแหละเนาะนะพี่เนาะ เห็นก็ขโมยเห็นก็ขโมยวันนี้ก็ ไม่ไหว คนขโมยกับคนบ้านเดียวกันอย่างนี้แหละคนกันเห็นกันอยู่ โอ้ยเป็ดก็เล่นน้ำสบายใจเฉียบ นะครับ นะครับ เป็ดก็เล่นน้ำสบายใจเฉียบเลย นะครับ ใส่กลุ่มนี้เขาไม่กล้ามั้งเรียกกลัวคนแน่นอนกลุ่มนี้ เป็ดเนี่ย ไก่ นะครับโอเค มาไม่กลัวแล้วมา จะใส่กลัวมั่งเป็ด